แฟนคลับถึงบอกว่าทรหดมากน้องคิม
ช่อง 3 กด 3
ไม่พี่โอเป็นผู้ชายไงเพื่อละครเราทำได้ทุกอย่างค่ะ
บอกเลยครับว่า สนุกอมยิ้ม 21 มีนาจ้ะ
21 มีนา
21st of March the Royal Doctor ฝากไว้ด้วยครับหมอหลวง
ฝากหมอหลวงด้วยนะจ๊ะ 21 นี้จ้า
สวัสดีจ้า หลวงช่อง 3นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะหมอหลวง 21 มีนาคมนี้นะจ๊ะ กดเอาเรตติ้งให้น้องก็ยังดีนะจ๊ะ แต่บอกเลยว่าถ้าไม่ดู หมอหลวงแล้วเสร็จเลยจริงไหม น้องยังรู้เลย
หน้าแบบบอกเลยถ่ายไว้ ถ่ายนะก่อนสัมภาษณ์นะ
โอเคไหมเดี๋ยวย้ายไปตรง backdrop เนาะ โอเคเนาะ ย้าย backdrop นะไป
เรียบร้อยไหมคะ ไม่ใช่ภาคต่อของทองเอกนะครับ เป็นภาคให่ม่เรื่องใหม่เลยนะครับสำหรับหมอหลวงนะครับ
ใช
ก็ 21 มีนาเหมือนน้องคิมบอกไปนะครับ ก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็สนุกสนานอมยิ้มไปตลอดเรื่องครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเรื่องแบบประวัติศาสตร์ด้วยนะคะในเรื่องของการแพทย์ของในยุคนั้นในยุคร3นะคะที่เราจะไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าเรื่องนี้คือให้สาระแล้วก็ความรู้เยอะมากๆดูกันเพลิดเพลินเป็นละคร feel good ดูแล้วอมยิ้มแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากๆแน่นอนค่ะ
ใช่ ดูสนุกได้ความรู้
ได้จุกรูทั้งคืนครับ
เป็นไรป่ะจ๊ะ
หลบหมอหน่อยครับ
โห พี่โอพี่โอ
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่า
ฟื้นแล้วจ้ะ ฟื้นแล้วเย้
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอ เคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ใจของฉันก็บอกว่ารักเธอ คนเดียว
ไปเต้นกันด้วยนะ TikTok นะคะ
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอ เคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ใจของฉันก็บอกว่ารักเธอ คนเดียว
เอาปรบมือหน่อยค่ะ เอาถ่ายทันไหมคะ ถ่ายอีกรอบไหมคะ
ขออีกรอบนะคะมาริโอกับคิมเบอร์ลี่ได้ไหมคะ
ได้ไหมจ๊ะ
ฝากดาว TikTok ทั้งหลายด้วยนะจ๊ะ
รอบสุดท้ายอ่ะรอบแรกไม่ต้อง จ้ะ
รอบแรกคือซ้อม
รอบแรกซ้อมจ้ะ
อ่ะพร้อมนะคะ
อีกสักรอบไป
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอ เคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ใจของฉันก็บอกว่ารักเธอ คนเดียว
รักทุกคนนะคะ อย่าลืมแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กหมอหลวงแฮชแท็กเริ่ม21มีนาคมนี้และแฮชแท็กช่อง 3หมอหลวงยกทัพกับแฮชแท็กด้วย
อย่าลืมแฮชแท็กหมอหลวงยกทัพด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ฝากด้วยนะครับหมอหลวงยกทัพนะครับในแฮชแท็กใน Twitter นะครับ IG Facebook ใครมีทุกแพลตฟอร์มนะฮะสามารถที่จะแชร์นี่ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนั้นเนี่ยใครเปิดช่อง 3 ทิ้งไว้ก็ดูทั้งวันไปเลยมันมีการพูดถึงแล้วก็โปรโมททั้งวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องราวในเรื่องนี้นี่มันประมาณไหนครับพี่โอครับ
ก็คือเรื่องราวเราก็จะเข้มข้นเรื่องของการรักษาเรื่องของการแพทย์แผนไทยอยู่แล้วครับแล้วก็บวกกับยุคที่เราถ่ายเนี่ยเป็นยุครัชกาลที่3 พี่ป๊อปปี้เขาก็จะมีเรื่องของการสู้รบด้วยมีสงครามด้วยในเรื่อง
ครับ ครับผม
ครับผมก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีกเพราะว่า ตอนถ่ายขนาดดูแค่ ในมอนิเตอร์ในอะไรก็ยังโอ้โหสุดยอดเลย
teaser อ๋อ ใช่ครับรับประกันนะฮะว่าได้รับความสนุกแน่นอน
ครับ
นิดนึงครับพี่คิมเบอร์ลี่เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
เรื่องนี้อะคะก็อย่างที่พี่โอบอกนะคะ คือแตกต่างกับเรื่องทองเอกอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะก็คือใครที่ไม่ได้ดูเรื่องทองเอกก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ก็ยังถือว่าดูได้นะคะ เรื่องหมอหลวงอันนี้คือ character คิมจะเปลี่ยนไปมากๆ เพราะว่าเราคือนักศึกษาแพทย์เหมือนกัน
อ่า
อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นในยุคปัจจุบันนะคะ และเราอ่ะก็จะแฟนตาซีนิดนึงนะคะ
อ๋อ
ก็คือถูกไปอยู่ในยุคนั้น
อ๋อ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เดี๋ยวรู้หมดนะฮะ
มี เหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ถูกไปอยู่ในยุคนั้น
อ่า
เออ
แล้วก็จะมีการเรื่องของการแพทย์ในยุคนี้แล้วก็ในยุคนั้นเข้ามารวมกันด้วย
อยากดูแล้วว่า
โอ้ย
โอ้ยอยากดูเหมือนกัน
ต้องทำยังไงครับถ้าอยากดูแล้ว
พูดขนาดนี้ ก็เปิดช่อง3สิจ๊ะ
นี
กด 33
่ ใช่ครับเป็นละครที่ไม่รีเมคไม่ rerun นะครับแล้วก็ไม่ใช่ภาคต่อด้วยเป็นละครใหม่
ใช่
ใช่
นะฮะอ้าวคุณมาสุฝากสักหน่อยหนึ่ง
พี่ชายผมเองในเรื่องนี่
อ่า
พ่อหมอทองแท้
หมอทองแท้เราเป็นหมอตระกูลทอง
ใช่ นี่
ทองแท้
ทองอ้น
อันนี้ทองบัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมก็ฝากด้วยจริงๆอ่ะจริงๆเราไม่ได้แค่มีแค่ part หมอนะยังมีแบบว่าถอดเสื้อฟันดาบกัน
นี
ถอดไหมถอ่ดไหมพี่โอถอดไหม
ผมถอดนะ
อ่า
เรียกว่าทีมหมอหลวงเนี่ยคือเขาฟิตมาสุดๆเลย
ใช่
พลาดไม่ได้แม้กระทั่งซีนที่โรงเรียนหมอหลวง
อ่า
ใช่เพราะว่าทีม นี่กับนักร้องคนหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า
เพิ่งไปขึ้นเวทีมาด้วยเนี่ยป๊อปปี้เนี่ย
คือต้องบอกว่าเพลงนี้อะเรื่องนี้ถึงแม้จะไม่มีร้องเพลงแต่เราใส่เรื่องความสนุกเรื่องแอคชั่นเต็มที่รวมถึงเรื่องความรู้เกี่ยวกับยา
นี่
ใส่เต็มแน่นอน
ใช่
นะฮะ
ปีเตอร์แพนยังไงปีเตอร์แพน
สนุกสนานนะครับบอกเลยนอกจากความรู้เรื่องหมอเรื่องยาเรื่องการรักษายังมีเรื่องอาหารมาให้ทุกคนดูด้วยนะบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
เออ
ในยุคนี้ก็มีเราไม่รู้มันเป็นยาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ดูปุ๊บเนี่ยผมว่าทุกคนสามารถไปปรับประยุกต์ใช้แล้วก็ได้ความรู้สนุกสนานและอีกอย่างหนึ่งคือมัน
ครับ
feel good ใช่ไหมหลิงหลิงมันเป็นยังไง สนุกสนานยังไง
เออ
ถ่ายไว้ครับผม moment หายาก
ค่ะสนุกแน่นอนค่ะเพราะว่ามีพี่โอพี่คิมแล้วก็นำโดยนักแสดงหลายคน
อ่า
ครับผม
แล้วก็มีบอยแบนด์ด้วยน่าดูมาก
บอยแบนด์
บอย
อ่ะ
พี่แพดดี้กับพี่ฟอย
พี่ฟอยด้วยจริงๆนะครับมีวันนี้ถือว่าเป็นนักแสดงส่วนหนึ่งเรียกว่ามาเติมเต็มความน่ารักนะครับของละครเรื่องหมอหลวงถึงตรงนี้ครับผมว่าพี่ๆสื่อข่าวทุกท่านอยากถ่ายรูปพวกเราแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมหน่อยนึงนะครับผมมาเชิญเลยครับทีมหมอหลวงทุกคนครับ
ครับแล้วก็ ครับ 21 มีนาคมนี้นะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับหมอหลวงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดูเรื่องอื่นมาก่อนนะครับ มาดูเรื่องนี้ได้เลยครับ รับรองว่าสนุกอมยิ้มแน่นอนครับ
เงียบเลย หมอ หมอหลวงนะจ๊ะหมอหลวง